สวัสดีครับทุกคนสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับโอเคทุกคนวันนี้ผมมาที่ตลาดมหาชัยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ การ มาเดินดูซื้อของอาหารทะเลสดๆที่มหาชัยนะครับ ทุกคน ผมเดินทางมาจากสถานีวงเวียนใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก็ตอนนี้มาถึงมหาชัยแล้วครับ ทุกคนก็วันนี้ผมจะพามาเดินเที่ยวเดินชมนะครับว่า ตลาดมหาชัยครับมีอะไรขายบ้างครับทุกคน ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ครับผมมาอยู่ที่แม่น้ำอ่าอ่าแม่กลองแล้วครับทุกคนให้ดูครับช่วงนี้เป็นอ่าเดือนพฤศจิกายนนะครับ ระดับน้ำสูงมากครับช่วงนี้ครับก็น่าจะเป็นอ่าน้ำทะเลขึ้นมาหนุนนะครับ ก็เลยทำให้ระดับมันสูงมากครับ ก็วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆครับมาเที่ยวตลาดมหาชัยครับ แต่จะมาดูตลาดด้านหลังครับ ซึ่งเป็นแพกุ้งแพปลาครับ ซึ่งจะมีเฉพาะช่วงเช้าครับทุกคนไม่ใช่ตลาดด้านด้านด้านนอกที่เราเคยเคยดูกันนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆครับมาดูตลาดแพกุ้งแพปลาซึ่งช่วงเช้านี้ครับของทะเลสดครับจะมาส่งที่นี่ครับทุกคนแล้วก็ไปดูครับว่ามีอะไรขายบ้างครับ นี่ครับตลาดเทศบาลแพกุ้งแพปลาตรงนี้นะครับ ก็อยู่ด้านหลังครับติดกับ แม่น้ำแม่กลองครับนี่ครับ คือจริงๆเขาบอกว่าช่วงเช้าๆในประมาณตีสี่ตีห้านะครับจะคึกคักมาก แต่ตอนนี้ครับผมมาก็เป็นเวลาประมาณ จะเก้าโมงแล้วครับทุกคนก็ไปดูครับว่ามีอะไรให้ดูบ้างครับ ช่วงเช้าใช่ไหมครับ มีเฉพาะช่วงเช้าใช่ไหมครับตรงนี้ ตลาดวัดบ้านใหม่ ฮะ วัดใหม่โอเคครับทุกคนตอนนี้ผม ไปได้ปะครับ ตอนนี้ผมมาถึงตลาดวัดใหม่แล้วครับ โหบรรยากาศคึกคักมากถ้าใครไม่เคยมาครับอันนี้คือครั้งแรก ให้ดูครับนี่ครับก็คือจะมีพวกพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายครับมา ประมูลครับมาประมูลซื้อของกันครับจะให้ดูครับทุกคน อืม บรรยากาศคึกคักมากทุกคนนี่ครับ พี่อันนี้ปลาดุกทะเลเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือปลาดุกทะเลนะครับทุกคนนี่ครับ ยัง ยังหายใจอยู่เลยครับนี่ครับ โอ้โหอันนี้ ให้ดูครับทุกคนนี่ครับ พี่อันนี้ปลาอะไรครับ
กระพงขาวค่ะ
กระพงขาว
อันนี้ปลาดุกทะเล
โอ้โหนี่ครับทุกคน ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะทุกคนดูยุ่งๆมากเลยครับ อืมครับ นี่ครับทุกคน สังเกตดูนะครับก็จะมีเป็นถังพลาสติกนะคนละสีครับอันนี้คือสีแดงครับทุกคนนี่ครับน่าจะเป็นคนละเจ้าครับที่มารอประมูลครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถังสีส้มครับนี่ครับทุกคนให้ดูครับ อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรครับตัวเล็กๆนี่ครับ
อ๋อพี่มันรวมมันมันเป็นไซส์มันรวมมันมีทั้งมันมีทั้งกุ้งขาวกุ้งลิงกุ้งอะไรเงี้ยมันรวม
อ๋อ แล้วอันนั้นคือกุ้งอะไรครับตัวใหญ่ตรงนั้นครับ
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือเป็นกุ้งทะเลใช่ไหมครับหรือว่ากุ้งแม่น้ำ
กุ้งเลี้ยงครับ
อ๋อกุ้งเลี้ยงหมดเลย อ๋อครับ อ๋ออันนี้เป็นกุ้งเลี้ยงครับ นี่ครับทุกคน ให้ดูบรรยากาศครับคึกคักมากเลยครับทุกคน อันนี้เขาเรียกกุ้งลายเสือกุ้งลายเสือใช่ไหมครับพี่ นี่ครับดูคึกคักมากครับนี่เฉพาะช่วงเช้านะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวลงไปอีกตลาดอีกฝั่งหนึ่งครับ ป้าถามหนะครับตลาดที่นี่เปิดทุกวันเลยไหมครับ
อ๋อไม่ไม่เดี๋ยวสี่โมงก็เงียบแล้ว
อ๋อสี่โมงคือสิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าเนี่ย
แต่ว่าเปิดทุกวันใช่ไหมครับ อันนี้คือคนที่มาซื้อนี่คือเป็นใครครับเป็นเจ้าเจ้าจะเป็นถึงว่าคนที่มาซื้อนี่เป็นพวกมาซื้อ
แม่ค้าแม่ค้า
เป็นพวกราคาส่งใช่ไหมครับที่นี่เป็นราคาส่ง
พวกแม่ค้าไงมาเปียพะวง
อ๋อครับ แล้วก็ไปขายทั่วไปข้างนอกตลาด อ๋อครับนี่ครับก็คนที่มาซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่ค้านะครับที่ซื้อของจากที่นี่ไปครับ มาประมูลก็จะได้ราคาถูกใช่ไหมครับ
ราคาแล้วแต่ของไม่มีก็แพงหน่อยของ
แล้วแล้วถ้าเกิดเราจะดูปลาล่ะครับเป็นพวกปลาทะเลสดๆนะครับต้องไปที่ไหนครับ พวกปลาทะเลครับ ครับ นี่ครับกุ้งลายเสือครับทุกคนนี่ครับ อันนี้ก็จะคัดไซส์ครับนี่ครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ตลาดแม่สั้นนะครับซึ่งก็อยู่ติดๆห่างๆจากตลาดกุ้งครับที่ประมูลกุ้งครับตอนนี้ตลาดแม่สั้นนะครับก็จะขายพวกอาหารปลานะครับทุกคนนี้ครับ ผมเคยมาครั้งนึงแล้วครับแต่ว่าพอถึงสิบ สิบเอ็ดโมงครับตลาดแม่สั้นตรงนี้ก็ ปิดครับก็ไม่ได้เปิดทุกวันครับ โอ้โห ทุกคนให้ดูปลา ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ สดๆเลยครับทุกคนนี่ครับ อือหือนี่ครับทุกคนก็ถ้าใครอยากมาดูตลาดที่นี่ก็ต้องมาช่วงเช้านะครับเพราะว่าประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงที่นี่ก็จะก็จะไม่มีแล้วครับ อันนี้ปลาอะไรครับปลาอะไรครับเนี่ย โอ้อันนี้คือปลาเก๋าทุกคนนี่ครับนี่ครับ ให้ดูครับตัวใหญ่แค่ไหนนี่ครับ นี่ครับตลาดแพนี่ครับ ปลาเก๋านี่กิโลเท่าไหร่ครับพี่ กิโลเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่ไซส์
อ๋อ
ใหญ่ก็แพงหน่อย
ถ้าแพงครับอ๋อราคาแล้วแต่ไซส์ครับถ้าใหญ่ก็แพงฮะนี่ฮะ ปลาเก๋าครับทุกคนนี่ครับปลาเก๋า อันนี้ปลาจาระเม็ดใช่ไหมครับ อ๋อเก๋าเตย อืมนี่ครับทุกคนสดๆเลยครับ
เฮ้ยลูกแม่ มา ไม่พ่อก็ลูกมาคนหนึ่งเนี่ย
อัดน้ำแข็งให้หนูด้วยเดี๋ยวสิบโมง นะ จะไปแปดริ้ว
นะครับ คุณป้าขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ประมาณโล
อันนี้น่าจะมีคนจองแล้วใช่ไหมครับมีป้ายชื่อ
ยังไม่มีคนจองขายหน้าร้าน
อ๋อ
สาม
โหตัวใหญ่มากทุกคนเนี่ย อันนี้ปลาริวกิวใช่ไหมครับปลาริวกิว ขายกิโลเท่าไหร่ครับคุณป้า เก้าสิบบาท ปลาริวกิวครับนี่ครับ ส่วนมากเอาไปต้มยำใช่ไหม
แกงส้ม
เอาแกงส้มปลาอ๋อแกงส้มจะอร่อยครับ ปลาริวกิวครับทุกคนนี่ครับ อันนั้นปลาจาระเม็ดใช่ไหมครับปลากระพง ปลากระพงครับอันนี้คือปลากระพงครับทุกคนนี่ครับ
ไม่ร้านนู้น นี่ไงร้านนู้นแต่ละเม็ดขาวๆอ่ะ
อ๋อตัวแบนๆเนี่ยคือปลาจาระเม็ดใช่ครับครับขอบ ขอบคุณมากครับคุณป้าขอบคุณมากครับ อันนี้ก็เป็นปลาริวกิวนะครับทุกคนนะครับปลาริวกิว ปลาเก๋าครับนี่คือปลาเก๋า
ที่สามโล ปีใหม่แล้วค่อยโอนเงิน ไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่คิดดอก ดอกกระจาย
โหทุกคนนี่ครับให้ดูครับ สดๆเลยครับทุกคนก็ตลาดที่นี่คึกคักมากครับเดี๋ยวพอช่วงเช้าประมาณ สิบเอ็ดโมงก็จะหมดแล้วครับนี่ครับทุกคน นี่ครับ อาหารทะเลสดๆนะครับปลาทะเลอันนี้เป็นปลาจาระเม็ดครับทุกคนนี่ฮะ สดๆเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรครับอันนี้แต่นี่น่าจะเป็นปลาเก๋าครับปลาเก๋าไซส์เล็ก
สวยแพงก็ว่ากันตามสภาพไม่มีปัญหา
วันนี้วันเสาร์ครับดูคึกคักมากทุกคนนี่ครับ อันนี้ปลาจระเม็ดใช่ไหมครับ ปลาจระเม็ดครับมีหลายไซส์ครับทุกคนนี่ครับ ปลาจระเม็ดปลาริวกิวก็มีนะทุกคนนะครับ อันนี้ปลาอะไรครับนี่ครับ ปลาดาบครับ ปลาดาบ อืมปลาดาบ ตัวยาวมากทุกคนนี่ครับประมาณ ประมาณ เก้าสิบเซนได้ครับนี่ครับหกสิบเจ็ดสิบเซนครับประมาณหนึ่งฟุตครับ ปลาดาบ โอ้ดีครับปลาเก๋าครับทุกคนสิบเอ็ด สิบหกกิโลครับตัวนี้ครับสิบหกกิโล สดๆเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรครับแต่ตัวใหญ่มากครับทุกคนนะครับตัวใหญ่ยาวมากเลยครับนี่ครับ อืมนี่ครับทุกคนนี่ฮะ อันนี้คือปลาดาบ อู้อันนี้ อันนี้เรียกปลาปลา
ปลาลิ้นหมา
ปลาลิ้นหมาใช่ไหมครับ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับถ่ายได้ไหมครับ ไอตัวยาวนี่คือปลาอะไรครับ
ปลาอินทรี
ปลาอินทรีอ๋อปลาอินทรีที่ว่าเป็นปลาอินทรีเนื้อเค็มที่เป็นชิ้นท่อนๆอ๋อโอเค อันนี้คือตลาดแม่สั้นใช่ไหมครับที่นี่
อันนี้อันนี้ตลาดสดนะคะ
อ๋อคือเรียกตลาดสดมหาชัยเหมือนกัน แต่กี้ถามเขาบอกตลาดสดแม่สั้นก็เลยนึกว่าที่นี่แม่ ไม่ใช่
อันนู้นแม่ อันนี้แม่พ่วง
ครับ
แต่แต่อันนี้เขาเรียกว่าตลาดสด
ตลาดสดโอเคตลาดที่นี่ก็จะมีเฉพาะช่วงเช้าใช่ไหมครับ เพราะว่าผมเคยมาครั้งหนึ่งสิบโมงสิบเอ็ดโมงไม่มีแล้วไม่มีของ คือขายขายหมดเลยครับขอบคุณมากนะครับ อ๋อตลาดสดครับไม่ใช่ตลาดแม่สั้นนะครับทุกคน โอ้อันนี้คือ ปลากระเบนครับทุกคนนี่ครับให้ดูปลากระเบนครับสดๆเลยนี่ครับ นี่ครับ ตลาดสดตรงนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลองนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าใครจะมาก็ให้มาช่วงเช้าๆครับจะได้ของสดแล้วก็เป็นราคาส่งครับนี่ครับทุกคน ประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงก็ของก็จะหมดแล้วครับ ม ปลาลิ้นหมาชื่ออาจจะไม่เพราะนะทุกคนแต่ว่าอร่อยมากครับแต่อร่อยมากนี่ครับ ตอนนี้หัวปลาเก๋าครับทุกคนนี่ครับต้มยำหัวปลาเก๋านะครับนี่ครับ สวัสดีครับ อันนี้แพ็คส่งลูกค้าใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับร้านอาหารครับ
ร้านอาหาร
ครับ
คืออันนี้คือหมดแล้วออเดอร์หมดแล้วสั่งหมดแล้ว
เวลา สั่งร้านอาหารก็สั่งเยอะก่อนแล้วก็มีคนซื้อก็เยอะ
เหรอ
ร้านอาหารก็สั่งมาทุกวัน
แล้วเราของจะมาที่นี่ประมาณกี่โมงครับ
เวลามาประมาณห้าตีห้าก็ตีห้าก็ตีห้าก็ถึงที่นี่แล้วประมาณตีสี่ก็
ตีห้ากว่า เหรอ
ไปที่ตะลุยไทยไปสู้ป่า
อ๋อ
ไปสู้ป่าก็กลับมาที่นี่ก็ตีห้าก็ถึงแล้ว
เอาเหรอครับ
ครับเวลาเก็บร้านแล้วถึงแล้ว
คือตอนนี้จะปิดร้านแล้ว
ครับเก็บแล้ว
คือเปิดทุกวันแต่ว่าประมาณเก้าโมงนี้ก็จะมา
มาเก้าโมงเก็บแล้วครับ
อืมครับเหนื่อยไหมครับพี่
ครับไม่เงียบ
<laughs> สู้ๆครับ
ครับครับ
ขายไม่ดีอะครับ โหนี่ขนาดขายไม่ดีของหมดแล้วนะเนี่ยครับ
ไม่ใช่ ที่ร้านอาหารก็มีคนสั่งหมดแล้วทำหมดแล้วก็เก็บแล้ว
อ๋อครับ
มีคนสั่งทำ มีมีก็ทำยาวเลยครับไม่มีก็เก็บแล้ว
อืมอันนี้คืออันนี้คือไม่มีออเดอร์เราก็เก็บเก็บเก็บแช่แช่เย็นช่องฟรีซใช่ไหมครับ
ครับ เก็บครับพรุ่งนี้ใช้ใหม่
อ๋อครับก็มันก็ยังสดอยู่เนาะใช่ไหมครับมันยังสดอ๋อโอเคโอเคครับก็เห็นพี่บอกว่าช่วงนี้วันนี้ขายไม่ดีของพวกนี้ก็คืออ่าต้องเก็บไว้ช่องฟรีซแล้วก็เอามาขายทีพรุ่งนี้ครับนี่ครับทุกคนนี่ครับ
แค่ไป
ก็เป็นบางช่วงครับแล้ว โอเคครับทุกคนตลาดสดมหาชัยครับซึ่งจำหน่ายอาหารทะเลสดๆครับไม่ว่าจะเป็นกุ้ง อ่าแล้วก็เป็นพวกอาหารทะเลปลาทะเลสดๆครับก็อยู่ด้านหลังของ ตลาดที่ขายของแห้งของฝากตรงนี้ครับทุกคนนี่ครับก็ถ้าใครอยากมาก็แนะนำให้มาช่วงเช้านะครับประมาณตีห้าหกโมงครับของก็จะเยอะแล้วก็ของจะให้มีให้เลือกมากครับแต่ว่าช่วงเก้าโมงสิบโมงนี้ตลาดสดมหาชัยก็จะปิดแล้วครับทุกคนไม่ได้เปิดทั้งวันนะครับ ก็นี่ครับตรงด้านหน้าถ้าก็อยากซื้อของแห้งก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยครับนี่ฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆฝากนะครับถ้าเกิดชอบใจถูกใจนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปเที่ยวไหนไปอัปเดตอะไรก็ ถ้าอยากพลาดการแจ้งเตือนก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับทุกคน